สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ครับบ่าวภูไทพาเลาะก็ได้มา ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อมาดูว่า เป็นการอัปเดตนะฮะเป็นการอัปเดต ธรรมอุทยาน หลังจาก ผ่านมา สองสาม วันนะครับ ดูครับว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร ตอนนี้เป็นตอนเที่ยงนะฮะนี่ฮะ เที่ยงเลยครับ ของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะนี่ครับ บรรยากาศตอนนี้คือร้อนมากครับ แดดเปรี้ยงเลยครับ คือ ร้อนสุดฮะ ท้องฟ้าก็มีเมฆอยู่ แต่ว่า ยังคงแดดฮะดูครับ ญาติโยมสาธุชนก็ไม่หวั่นนะฮะขึ้นไปกราบไหว้ ขอพรกับรูปปั้นองค์หลวงปู่ ด้านบนนะฮะ ก็ แดดเปรี้ยงก็ไม่ต้องกลัวครับ แรงศรัทธาเราแรงกล้า ที่สำคัญนะฮะตรงนั้นมี ตู้จำหน่ายให้เช่าอะตู้ให้เช่าวัตถุมงคล หลวงปู่ศิลาอยู่ตรงหน้าลาน อยู่ตรงหน้าลานรูปปั้นหลวงปู่เลยนะฮะตอนนี้ ซึ่งได้จัดทำขึ้นมาใหม่นะฮะสะดวกสบายครับไม่ต้องเข้าไปแย่งกันด้านในด้วย มาตรงนี้ก็ได้ครับตอนนี้ฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่บูชาธูปเทียนดอกไม้ขึ้นไปกราบไหว้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไป ไปบูชาขึ้นไป ไหว้หลวงปู่กันก่อนนะครับผม <coughs> ครับผมตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมากราบไหว้ขอพร กับ องค์หลวงปู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดูบรรยากาศด้านบนนะครับเป็นยังไง นี่ฮะ นี่คือ บรรยากาศด้านบนนะฮะ แดดร้อน คนก็ค่อนข้างบางตานะครับเพราะว่า มันร้อนซะเหลือเกินนะฮะเนี่ย ถ้าชม รอบๆนะฮะ นี่ครับ ทางด้านหลังฮะทางด้านหลังก็เป็น ทุ่งนานะครับเนี่ย บรรยากาศสวยงามเขียวขจีเลยครับ เนี่ย นี่คือทางด้านหลังของหลวงปู่ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ เดินข้ามมาฝั่งธรรมอุทยานแล้วนะครับ ก็ มีร้านค้าร้านขาย ด้านหน้า ธรรมอุทยาน เยอะเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางด้านในของธรรมอุทยานกันครับผม ครับนี่คือบรรยากาศ บริเวณ หน้าลาน ท้าวเวสสุวรรณลานองค์พญานาคเนี่ยคือ แดดร้อนมากครับนี่ครับ ร้อนจริงๆครับวันนี้แดดจ้า คิดว่าฝนน่าจะตกในช่วงบ่ายนะครับทางโน้นก็มีการ ทำสีองค์พญานาคอยู่ครับ ทางซุ้มประตูทางเข้ามา ช่างก็กำลังเร่งมือนะ คือมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะอยู่ วันนี้ญาติโยมก็ค่อนข้างบางตานะครับเพราะว่ามันแดดร้อนมากครับร้อนจริงๆครับตอนนี้ ครับผมนี่คือบรรยากาศ บริเวณริมสระ หลังกุฏิหลวงปู่นะครับทางด้านนู้นนะครับทางด้านลานพญานาค ลานท้าวเวสสุวรรณ ก็มีน้องๆนักเรียนนะครับ มา เที่ยวชมกราบไหว้สักการะ เป็นจำนวนมากนะครับน้องๆนักเรียนผมก็ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนไหนนะครับ ใส่ชุดสีเขียวมานะครับก็ค่อนข้าง เยอะอยู่นะครับ เนี่ย ตรงลาน พญานาคเนี่ยตรงหน้าเนี่ยน้องๆนักเรียนชุดสีเขียวนี่มานะครับ ก็เยอะนะครับแดดก็ร้อนด้วยนะครับ นี่ครับผม นี่คือบรรยากาศ ภายใน ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตอนเที่ยงนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผม แดดค่อนข้างร้อนครับผม สำหรับทางด้านนี้ก็เป็นจุดที่ จะทำการก่อสร้าง รูปเหมือนยืนองค์ใหญ่ของหลวงปู่นะฮะตรงนี้นะครับ ตรงข้างๆหอระฆังนี่ฮะสีขาวๆนี่ฮะตรงนี้นะครับ จุดที่จะทำการก่อสร้างซึ่งได้ทำการตอกเสาเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่การก่อสร้าง ในระดับขั้นต่อไปนะฮะ ตรงนี้ฮะรถแมคโครกำลัง ขุดดินอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับคือจุด ที่จะทำการก่อสร้างรูปเหมือนองค์ใหญ่ องค์ยืนนะฮะองค์ยืนของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ ลม มีลมโชยมาค่อนข้างจะเย็น เหมือนกับ ฝนจะตกนะฮะดูท้องฟ้าครึ้มมานะครับผม ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตรง หน้าท้าวเวสสุวรรณกันฮะตรงนี้ น้องๆนักเรียนก็กราบไหว้ขอพรกันเต็มอยู่นะฮะตอนนี้ นี่ครับ วันนี้เป็นวันที่สิบหกนะฮะสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตอนเที่ยงๆนะฮะแบบนี้นะฮะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ คือ ทางด้านนี้ก็เป็นประตูซุ้มประตูทางเข้ามานะฮะ กำลังทำการ ทำสีรูปองค์พญานาคบนซุ้มประตูนะครับผม เรามาดูทางด้านใน นี่ครับ นี่คือ บริเวณท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ด้านหลังก็เป็นลาน โล่งๆนะฮะ นี่ครับผม แต่ว่าด้านหน้าคือ เต็มเลยฮะ บรรยากาศก็ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ นี่คือบริเวณด้านในนะครับ ตรง ห้องเช่าบูชา หรือว่าตรงจุดที่ หลวงปู่ออกมาต้อนรับศรัทธาญาติโยม ตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างบางตาครับเพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา เที่ยงบ่ายแล้วครับร้อนด้วยครับวันนี้ ญาติโยมสาธุชนก็จะ ประมาณนี้ครับผม ครับตอนนี้ก็จะพาเดินมาทาง ลานจอดรถทางด้านหลังของธรรมอุทยานนะครับ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงบริเวณด้านหลังนะครับ ดู บรรยากาศท้องฟ้าวันนี้เหมือนฝนจะตกแล้วนะเพราะมันมันร้อนมากครับร้อนจัดเลยครับเมื่อตอนเที่ยง ตอนนี้ก็ครับดูท้องฟ้า มืดครึ้มนะ นี่คือบริเวณลานจอดรถทางด้านหลังนะฮะ ก็ รถ ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ มีจอดบ้าง ประปรายนะฮะลานจอดรถคือ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ลานจอดรถทางด้านหลังนี่คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ สามารถมาจอดรถได้นะครับท่านที่ เดินทางมา ทางด้านโน้นก็จะเป็นการก่อสร้างห้องน้ำนะเพิ่มเติม นะครับทางโน้น ที่มีโครงหลังคาอยู่ทางโน้นนะฮะ และ ขอแจ้งข่าวอีก อย่างหนึ่งนะฮะ วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้นะฮะก็จะมีการพุทธาภิเษก เหรียญรุ่นทับทิม มณีโชติหรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้แล้วก็วันที่ยี่สิบนะฮะ วันที่ยี่สิบ ก็จะมีพิธีรับพระราชทาน เครื่อง ไทยทานและ รถไฟฟ้า จากพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในวันที่ยี่สิบสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ ก็ ท่านใดที่จะไปร่วมก็ เรียนเชิญนะครับที่วัดพระธาตุหมื่นหินวันที่สิบแปดและวันที่ยี่สิบนะครับ จะมีงานพิธี ในวันนั้นนะฮะ หาก ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอันนี้คือผมดูตามหน้าเพจนะครับ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยแต่ ตามหน้าเพจเขาแจ้งว่าวันที่สิบแปดกับวันที่ยี่สิบนะครับวันที่สิบแปดก็คือ พุทธาภิเษกเหรียญรุ่นทับทิมมณีโชติประมาณนี้ วันที่ยี่สิบก็จะ มีพิธีรับ พระราชทาน เครื่อง ไทยธรรม เครื่องไทยทานอะไรประมาณนี้นะผมพูดไม่ถูกนะต้องขออภัยด้วยนะครับ จากพระเจ้าอยู่หัวนะครับ หาก ใช้คำพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า วันที่สิบแปดกับวันที่ยี่สิบสิงหาคมนี้แน่นอนครับที่วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ องค์หลวงปู่ศิลาก็จะไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินในวันดังกล่าวนะครับผม ครับทางด้านนี้ก็จะเป็นการ ถมดินเพื่อเตรียมก่อสร้างห้องน้ำนะครับทางด้านนี้นะครับ นะครับมีรถบรรทุก ขนดินเข้าไปถม อยู่ทางด้านหลังทางโน้นนะฮะ นี่ก็บรรยากาศทางด้านหลังนะฮะ ของ ธรรมอุทยานนะฮะ และตรงจุดนี้นะฮะก็จะเป็นโดม ทางด้านหลังตรง ที่หลวงปู่ออกมานั่งรับศรัทธาญาติโยม ที่ตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ จะมี รูปเหมือนยืนของหลวงปู่อยู่ตรงนี้นะครับ มากราบไหว้ สักการะกันได้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนั้นคือจุดที่หลวงปู่นั่งนะ นั่งต้อนรับศรัทธาญาติโยมนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินมาจากทางด้านหลัง ของธรรมอุทยานแล้วนะครับทีนี้ก็มาอยู่ที่บริเวณสระน้ำด้านหลังกุฏิของหลวงปู่นะฮะ คือบรรยากาศตอนนี้ก็ นี่ฮะ ท้องฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับ เนี่ยทางด้านโน้นครับ ทางด้านโน้นก็เป็นลาน พญานาคนะฮะ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ปิดน้ำพุเอาไว้แล้วนะฮะ นี่ครับผม ตอนนี้ก็ ไม่แดดแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนฝนจะตก ก็อากาศเย็นลมเย็นเริ่มมาครับผม วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ พามาอัปเดตธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ ครับผม ในวันปกตินะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ญาติโยมสาธุชนก็น่าจะเยอะนะครับพรุ่งนี้ หยุดเสาร์อาทิตย์นะตอนนี้ก็ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับเพราะว่า ครึ้ม เหมือนฝนจะตกนะฮะ นี่ครับอันนี้คือ ทางด้านหลังของ กุฏิหลวงปู่นะครับตรงนี้ ก็จะมีการก่อสร้างเพิ่มเติม หลายอย่างนะ ทางโน้นก็เป็น เห็นมีทำขึ้นโครงหลังคาโครงเหล็กไว้อยู่นะครับ ทางด้านนี้ ทางด้านนี้ก็เป็น ลานพญานาคนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางด้านนอกธรรมอุทยานกันครับทีนี้ นี่ครับตอนนี้เราก็เดิน ออกไปทางด้านนอกนะครับ นี่ครับ อันนี้คือซุ้มประตูทางเข้าธรรมอุทยานนะครับ เป็นซุ้มประตูพญานาคนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่างก็กำลัง ทำการ พ่นสี องค์พญานาคนะครับ ก็ ตัวที่หนึ่งก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ พญานาคมีสองตัว คือสวยงามมากนะครับตัวนี้ นี่ครับผม เดี๋ยวเราเดินออกไปทางด้านนอกกันครับ ทางด้านนอกก็ นี่ฮะ มีรถ ทัวร์นำเที่ยวจอดกัน เรียงรายอยู่นะครับ สองสำคัญนะครับผม นี่ครับนี่คือ บรรยากาศ ธรรมอุทยานนี่ฮะทางฝั่งทางโน้นนะฝั่งทางด้านรูปปั้นหลวงปู่ ก็จะมี รถทัวร์นำเที่ยวจอดอยู่ทั้งหมดหกคันนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ รถก็ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ซุ้มประตู บรรยากาศของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะเดินไป เดินข้ามไปฝั่ง ธรรมอุทไอฝั่งรูปปั้นหลวงหลวงปู่นะครับ นี่ครับ คือ รถทัวร์ทัศนศึกษาของนักเรียนของน้องๆนักเรียนนะครับทางฝั่งนี้ จอดอยู่ทั้งหมด หกคันนะฮะ บรรยากาศตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ นี่ครับ ทางด้านนี้ ช่วงบ่ายๆนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ทุกคนก็กลับจากเริ่มกลับจากการทำงานแล้วนะครับ บรรยากาศก็ เริ่มจะคึกคักในช่วงบ่ายๆนะฮะ และตอนนี้ก็เหมือนกับ ฝนจะตกด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้พามาดูบรรยากาศ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะฮะ หลังจากที่ไม่ได้มาประมาณ วันสองวันนะฮะ ตอนนี้ ญาติโยมสาธุชนก็ มีประปรายฮะไม่ถือว่าเยอะมากครับ แต่ตอนนี้เหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ เรามาที่ ลานหลวงปู่นะฮะลานรูปปั้นหลวงปู่ ตอนนี้ ดูครับ ลมกำลังมาแล้วครับตอนนี้ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ พามาชม มาอัปเดต ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง บ่าวภูไทพาเลาะด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม